ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
คุณพระช่วยนะครับช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
ครับ
เคยเห็นมายากลเล่นไหม
เคยเคย
นั่งนั่งนั่ง
ผมเป็นเป็นลูกมือ
อ่านั่งนั่งเลย
นั่ง พุ่ม ครับ
อับดุลเลย
เอ้ย
อับดุล
เอ้ย
หญิงรู้จัก
เอ้ย
ชายรู้จัก
เอ้ย
ทุกจังหวัดรู้จัก
เอ้ย
อ่ะรู้ทุกที่เลย
ฮะ
รู้หมดไม่ถามแล้วล่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็รู้หมดเลยเนี่ย
ผมเรียกว่าอับดุลเหรอ
นี่แค่เล็กน้อย
อ๋อ
อับดุลของสามหน้าเขาเรื่องจริง วันนี้เอาฮาด้วยแล้วเอาไสยศาสตร์มาเล่นด้วย
ว่า
อับดุลมีจริงหรือเปล่าสามหน้ารออยู่แล้วเอาจำอวดหน้ามา
เชิญครับ
เออเงอเออเงย เป็นเรื่องของไสยศาสตร์นะพวกเราไม่อาจลบหลู่ได้
ผมร่ำเรียนมาจนรู้ พิสูจน์ดูให้ก็ได้
สองคนเป็นลูกศิษย์อาจารย์คมนี่อาจารย์คมเคยลุยไฟ
ชาวบ้านก่อไฟจนลุกท่วม หลวงพ่อยืนสำรวมอยู่หน้ากองไฟ
หลวงพ่อบริกรรมคาถา หลับตาเดินเข้าหากองไฟ
ก้าวที่หนึ่ง ก้าวที่สองชาวบ้านหวีดร้องแต่หลวงพ่อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เข้ากองไฟนะ
แต่ว่าพอก้าวไปถึงก้าวที่สาม ไฟเริ่มรามดูเหมือนจะไหม้
หลังจากนั้นหลวงพ่อท่านก็ทำตัวงอตายคากอง
โอ้ยมันยังไงละพิธี ศักดิ์สิทธิ์แต่ที่ตรงไหน
เออแต่พอมารู้ทีหลังอาจารย์คม แกนี่อมเหรียญบาทไว้
ถึงหลวงพ่อจะไม่ตัวดำปิดปีแต่ว่าเหรียญนี้ ไม่เป็นไร
เหรียญนี้นะเป็นเหรียญมงคลใครได้จะไม่จนก็จงจำไว้
โอ้ เหรียญบาทเหรียญนี้ จะเป็นเศรษฐีได้ยังไง
อ้าวถ้ามีสักยี่สิบล้านสามสิบล้าน คิดดูว่าท่านจะเป็นเศรษฐีไหม
เออ
ยี่สิบล้านเหรียญสามสิบล้านเหรียญนะ
เป็นไหมเป็นไหม้
โอ ยถ้ามีขนาดนั้นเป็นเศรษฐีทุกบ้านแล้วจะบอกให้ วิชาผมดีกว่าวิชาคุณเรียกวิญญาณอับดุลนะผมก็เรียกได้
เอ้ยเดี๋ยวว่ายังไงนะครับคุณเอ๊ะ อับดุลเขาเป็นใคร
อับดุลคือวิญญาณของผู้รู้ถามอะไรก็รู้ถามอะไรก็ตอบได้เรียกวิญญาณคนตายมาใส่คนเป็นจะทำให้เห็นตรงนี้เลยก็ได้
เฮ้ย
จะเรียกวิญญาณนะพวงให้ออกจากล่าง จะยืมร่างเอาวิญญาณใส่
โอ้โหทำได้เหรอ
ทำได้
เรียกจากล่างเอาวิญญาณใส่ล่าง
เออ ขอเก้าอี้ให้ผม
อ้าวลูกศิษย์
เอามา ให้ผมหน่อยได้ไหม
อ้าวลูกศิษย์นะอาจารย์คม
ขอบคุณครับผมที่เอามาให้ เชิญนั่งเชิญนั่งสิ หลับตาสมาธิออกไปสิออกไปสิ จะไปไหน
เออไหนวะนะ
จะให้วิญญาณแกออก แกไม่ต้องเดินหรอกไม่ต้องไปไหน
แกเอาใหม่
ออกไปสิออกไปเร็วๆสิ ออกไปเลยออกไปสิ
เอาออกจากที่นี่แล้วจะไปอยู่ไหน
เออจะอยู่ไหนก็เรื่องของมัน รายการอะไรก็ได้
อะ ถ้าหากว่าเรื่องของฉัน แล้วฉันก็ไม่ไปไหน
เออว่าแล้ว ก็ท่องคาถาเรียกวิญญาณออกมาด้วยทันใด ตอนนี้นะพวงไร้วิญญาณไม่สะทกสะท้านจะทำอะไรก็ได้ ไม่มีความรู้สึกนึกคิด
ฮะ
ไม่เจ็บสักนิดเนี่ยเห็นไหม
เขาไม่รู้สึกตัวจริงๆเหรอเอ๊ะถ้าเอายางยิงจะรู้สึกไหม เอายางยิงจะรู้สึกไหม
ยิงไปก็ตายเปล่าก็เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไร
งั้นขอยิงหน่อยนะครับ ยิงหน่อยยิงหน่อยนะครับอ้าวทำไมขยับตัวได้
ลองขอตบดูสักหน่อย
อ่ะ ขอตบดูหน่อยอ๋อ ค่อยๆผมก็ตบได้ขอลองตบหน่อยได้ไหมเฮ้ย
เฮ้ยแรงไป
วิญญาณยังออกไม่หมด
เอาเหรอ
งั้นต้องสะกดวิญญาณออกใหม่แล้วก็ท่องคาถาเรียกวิญญาณนับพวงออกมาทันใด ออกมาให้หมดสิ้นแล้วคว้างให้หมากินหมดไป
โอ้โหหมากินวิญญาณไปแล้ว
ดูต่อไป นะคุณเรียกวิญญาณอับดุลสวมใส่
เฮ้ย แหมน่าเอายางยิง
อับดุล
เอ้ย
อับดุลถามหน่อยเพราะคุณนะถามได้
ตอบได้
อ่าหญิง
จัก
ชาย
รู้จัก
ใครถามใครทักแล้วก็ตอบได้ นี่ใคร
คนดู
ทำไมถึงรู้
ก็เห็นอยู่นี่ไง
โอ้ยตะโยงเขาต้องเอาผ้าคลุม
เอาไปเอาผ้าคลุมมาให้ฉันหน่อยได้ไหมอ้าว
เออผ้าคลุมเลยสิตะโยง
อ้าวมาเอาทรงอะไร
อ่ะ
ไม่ลองทรงก็คีนูรีฟ
โอ้ยประเดี๋ยวถีบหงายท้องหงายไส้ ถามว่าตัดผมไหมเนี่ย
โอ้ เนี่ย ทำไมถึงกล้าจริงคุณ จะถีบอับดุลเลยไง
ก็ปิดดีๆนี่นะ
อ๋อ งั้นปิดซะให้มิดชิดไม่ให้เห็นสักนิดไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อับดุล อับดุล
เฮ้ย
ถามหน่อยเพราะคุณละถามได้
ตอบได้
นี่
ผู้ชาย
นั่น
ผู้หญิง
นั่น
ผู้หญิง
นี่
ผู้ชาย
อ้า
เฮ้ย โอ้โหเก่งเว้ย
เห็นไหมเห็นไหม ในตัวมีอะไร
มีนาฬิกา
โอ้โห
ราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
เอาแล้วเอาแล้วอับดุลหาเรื่องแล้ว
นิสัยเขาเป็นไงเนี่ยบอกหน่อยเนี่ยช่วยบอกหน่อยละจะได้ไหม
อ๋อ นิสัยรักใครรักจริงแต่ไม่ค่อยเลี้ยงดู
อับดุลยังรู้เลยเห็นไหม แล้วแกเนี่ยเป็นคนยังไง
อ๋อเขารักใครเขารักไม่จริงแต่ว่าเขายิงแล้วพวกแกได้
เออ
เฮ้ย
อย่ายิงผมเลยคุณเมื่อกี้อับดุลมันไม่รู้เรื่องอะไร เขาทายได้จริงเขาไม่ได้แกง ทายเลขแบงค์นะก็ทายได้ มีแบงค์ไหมพี่ขอยืมหน่อยสิเดี๋ยวจะคืนให้ อ๋อขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณที่ให้ตังค์ถ้าจะเดินทางขอให้ปลอดภัย
แต่ว่าคนไหนแล้วที่ไม่ให้ตังค์
ถ้าจะเดินทางก็ระวังกันเข้าไว้
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่ขอยืมเขาจะมาว่าเขาอีก
อับดุลขอถามอีกที ในแบงค์นี้มีเลขอะไร ตัวที่หนึ่ง
สอง
ตัวที่หนึ่ง
สอง
ตัวที่สอง
สาม
ตัวที่สาม
สี่
ตัวที่สี่
ห้า
ตัวที่ห้า
หก
ตัวที่หก
เจ็ด
ตัวที่เจ็ด
แปด
ตัวที่แปด
เก้า
เอ้าเห็นไหมเล่าตอบได้
โอ้โห
ตัวที่เก้า
สิบ
โอ้ยเดี๋ยวพอถีบหงายท้องหงายไส้ ทายอะไรกันเนี่ย
อะไรอะ
มีเหรอตัวที่เก้าสิบ
เอ๊ะไม่เชื่อหรือไงนะนงนี่ไม่เชื่อนะโยงเลยหรือยังไง
พวกแกรู้กันแล้วละมั้งขอฉันถามมั่งจะได้ไหม
อ่ะได้ถามได้
เอออับดุลเอ้ยอับดุลถามหน่อยพ่อคุณว่านี่อะไรเอ้านี่อะไร
ไม่ชัด
อ้าวไม่ชัดได้ก็ยังไงเอ้านี่อะไร
ไม่ชัด
ก็บอกขมองให้ถนัดมันไม่ชัดได้ยังไงทำไมมันถึงไม่ชัดเราล่ะครับ
มันยืนโทรศัพท์อยู่ตรงไหน
อ้าวไอ้โทรศัพท์บอกกันนี่หว่าถึงว่าแกถึงตอบได้
โถ ทำไมไม่โทรไอ้ที่มันมีคลื่น ไปยืนที่อื่นได้ไหม
โทรใกล้ๆมันจะได้มีคืนดันไปยืนโทรเสียจนไกล
เอชาเอชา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 หน่อยแม่เอ
โอ้ย
โอ้
นึกแล้วหลอกหลอก
วันนี้เราไปกันก่อน
อ่า
ครับผมสวัสดีคร
คุณทุกท่านสวัสดีคัรับ
บ
โอ้โห เออบางทีมันก็เข้าข่ายหลอกเขาเหมือนกันเนาะ
ใช่สนุกกันเต็มที่แล้วเอาไว้สนุกสัปดาห์หน้าครับผมวันนี้คุณพระช่วยสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ